คู่ที่2ในรายการครับโคโนดนาวาเอกครับ หรือว่าเรือหลวง ค่ายโคเพชรหลังสวนสุโขทัยครับคว้าเงินรางวัล 300,000 บาทไปครองนะครับ จนสนุกพลิกไปพลิกมาครับเสมอไหนเหมือนกันใช้ความแข็งแรงกว่า พาข้างล้มเลยครับผม ตัวนี้ฝีมือดีนะครับฝีมือดีพละกำลังดีครับแข็งแกร่ง แข็งแรงครับตัวนี้โนดนาวาเอก โนดนาวาเอกค่ายโคเพชรหลังสวนสุโขทัย
รับเงินรางวัลก่อนครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เหมือนไม่เคยเลยนะโอเล่
โนดนาวาเอกค่ายโคเพชรหลังสวนสุโขทัย 300,000 บาทครับ คว้าเงินรางวัลไป 300,000 บาท วัวตัวนี้อยู่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ครับคู่ที่3นะครับขาวอัศวินสิงห์นักล่าหรือว่าสิบล้อ กับลังศาสตร์เหนือเพชร ค่ายโชคภูวดล400,000 บาท ให้นำตัวท่านเข้าสู่สังเวียนชน
คู่ที่3ในรายการครับขาวอัศวินสิงห์นักล่าครับผม หรือว่าไอ้10 ล้อครับ คว้าเงินรางวัลพร้อมเสื้อสามารถไปนะครับไม่เสียวครับไปต่อก่อนปล่อยครับ พอเข้าชนก็ราคาไหลยาวเลยครับชนไม่นานครับผมใช้ปลายยอดได้ดี ตัวนี้เป็นวัวที่เลี้ยงอยู่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเหมือนกันนะครับ ทีมงานของจ่าหมีครับจ่าหมีแล้วก็ไข่ดำครับผม ได้รางวัลหลายแสนครับคู่นี้
เดี๋ยวเคลียร์คนออกข้างนอกก่อนนะครับเราจะฉีดน้ำอีกสักรอบหนึ่งครับ และคู่ต่อไปครับเป็นคู่ที่4คู่
โคโนด
29-30 มกราคม 2565 ครับ
โคโนดอัศวินสีทองนะครับค่ายทวีเพชรมีชัยจังหวัดตากครับ ใช้ความสดของร่างกายครับใหญ่โตครับชนดีด้วยแทงดีด้วยครับผมคว้าเงินรางวัล 540,000 บาทไปครองนะครับ ตัวนี้เป็นของพี่น้องมงจากจังหวัดตากนะครับ ใช้ความแข็งแกร่งครับ แทงดีทางดี รับเสื้อสามารถของสนามไปด้วยนะครับ พอเข้าชนกลับมาเป็นตัวต่อตลอดนะครับตัวนี้เป็นต่อตลอด
ครับลังสาดเพชรพันตาค่ายโคเพชรชุมแสง
ลังสาดเพชรพันตาค่ายโคเพชรชุมแสงครับคู่เอกประจำรอบแรกครับผม ได้ความแข็งแกร่งครับ ชนะนะครับชนะวัวภูทับเบิกนะครับ สุโขทัยชนะเพชรบูรณ์นะครับคู่นี้ โอ้ถึงกับลิ้นล่อเลยนะ
เรียบร้อยหรือยังครับบนล็อกเรียบร้อยหรือยัง ใครยังเคลียร์กันยังไม่เสร็จชูมือหน่อยครับจะได้ปล่อยไปทานอาหารครับผมครับ ใครยังเคลียร์เงินไม่ครบครับชูมือหน่อยครับ ถ้าไม่มีชูมือเราจะเปิดประตูให้ไปทานอาหารกันแล้วนะครับ เปิดประตูได้เลยครับทั้งสองด้าน
ตอนนี้พักกินข้าวกันก่อนนะครับหมดรอบแรกแล้วครับ
หลังซาเพชรพันตา ชื่อเล่นว่าปุ้ยปุ้ยชื่อใหญ่เหมือน
หมดแรงเหมือนกันครับเป็นตัวออกแรงนะครับเดินหน้าล็อกดีครับ วันนี้ร้อนด้วย พี่ใหญ่เก็บตังค์30,000
ครับประตูเปิดแล้วนะครับร้านอาหารเรามีทั้งสองโซนนะครับโซนด้านทิศตะวันออกและโซนด้านทิศตะวันตกนะครับ แบ่งกระจายกันไปได้ทั้งสองด้านนะครับ
เรียบร้อยครับ คู่เอกประจำรอบแรกครับลังศาสตร์ เพชรพันตาครับค่ายโคเพชรชุมแสงสุโขทัย
ส่วนรอบต่อไปเราจะมาพบกันเวลา 14 นาฬิกาบ่าย 2 โมงนะครับ พี่เลี้ยงวัวนอกสองช่วงเวลาพักนี้ก็ให้นำเงินเดิมพันมาวางที่ห้องการเงินได้เลยนะครับโดยคู่แรกควายแดงขวัญใจทัพเบิก
คู่แรกรอบที่2ครับควายแดงขวัญใจทับเบิกครับ ชนสนุกดุเดือดครับผัดกันเป็นต่อไปรองนะครับกลับมาเป็นรอง 2-1 ก่อน
ขอลงมารับรางวัลพิเศษจากทนายต่อยก่อนครับ
แล้วก็กลับมาชนะสวยงามนะครับตัวนี้ควายแดงขวัญใจทับเบิกเพชรบูรณ์ครับผม คู่แรกรอบที่2นะครับควายแดงชนฝีมือดีเหลี่ยมดีครับ ใช้ปลายยอดดี
รับเงินรางวัลก่อนครับ
ไม่บวกเลย จ่ายเขา20,000
รับเงินรางวัลจากสถาปนิกครับคุณหลิก
โคนินร้อยวิชาดาราชัยค่ายโคสองพี่น้องสุโขทัยนะครับ เป็นรอง 7432 ก่อนปล่อยครับ เข้าชนชนดีครับ กลับมาเป็นตัวชนะนะครับ เป็นรองก่อนปล่อยเข้าชนราคาเหมือนไหนเหมือนกัน มาเป็นตัวชนะนะครับ คู่ชนเป็นวัวจังหวัดน่านนะครับคู่นี้ สุโขทัยชนะจังหวัดน่านนะครับ ได้รับเสื้อสามารถด้วยครับ ทีมงานของเสี่ยเปิ้ลสุโขทัยนะครับวันนี้ชนะแล้วครับ เสี่ยเปิ้ลวันนี้มาเป็นรองชนะนะครับคู่นี้ ได้รับเสื้อสามารถจากสนามกีฬาชนโคทุ่งเทหลวงสุโขทัยครับ
เดี๋ยวว่ากันไอ้เบจุนจิ๊บเปิดเป็นเงินเลย
คู่เอกประจำวันนะครับลังสาดดีเซลเล็กค่ายโคโชคอิทธิกรนะครับ ก่อนปล่อยราคาไปต่อ 3-1 นะครับพอเข้าชนไปต่อถึง 4-1 ราคากลับมา 2-1 แย่งกันรองนะครับ ใช้ความใหญ่ความเก๋าครับ เดินหน้าฆ่าลูกเดียว เป็นฝ่ายชนะไปนะครับคู่ชนมาจากเพชรบูรณ์นะครับตัวนี้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ดีนะครับเก่งมากแต่เสียเปรียบสักหน่อยนะครับ เป็นตัวเสียเปรียบนะครับสู้ไม่ไหวเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป
ใส่แมสด้วยครับแมสปิดจมูกทุกคนนะครับแมสปิดจมูกด้วยครับ
ชิงเงินรางวัล4 ล้านบาทนะครับคู่นี้ชิงเงินรางวัล4 ล้านบาท ลังสาดดีเซลเล็กค่ายโคโชคอิทธิกรสุโขทัยครับ
คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่สี่โคแดงงามยอดพยัคฆ์นำชัยแดงหล่อค่ายโคตะกุลแซ่ตากพบกับแดงงามเพชรวีค่ายโคพยัคฆ์แสงเชิงสุโขทัย
นี่ครับ เก่งนะครับฝีมือครับ เครื่องร้อนช้าหน่อยแต่ฝีมือครับ คู่ปิดท้ายรายการของวันนี้นะครับแดงงาม ยอดพยัคฆ์นำชัยหรือว่าแดงหล่อนะครับ ค่ายโคสกุลแซ่นะครับของพี่น้องมงมาจากจังหวัดตากนะครับ ตัวนี้ออกอาการตื่นๆนะครับแต่เป็นตัวชนะนะครับ ก่อนปล่อยเป็นตัวตื่นไม่สู้นะครับ พอลากเข้าชนเป็นตัวชนะเลยนะครับใช้เวลาไม่นาน นี่
รับเงินรางวัลด้วยครับ
เอาเขาจะพาไปรับเงินรางวัลแล้วนะครับ3 เส้นเลยเชือก3 เส้น ตัวนี้ตื่นนะครับแห โอ้ เชือกพันขาด้วยเอา วันนี้ทั้งหมด9คู่นะครับพรุ่งนี้เจอกันอีกนะครับ พรุ่งนี้วันที่1 มกราคมมีอีกนะครับผม โอเคครับ